มากเลยนะคะ สวัสดีน้องต้นข้าวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่จ๋าขออนุญาตนะคะ
สวยไหมสวยลูกสาวพี่หมู
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องเนทน้องเนทน้องเนทประกายเพชรลูกสาวพี่หมู
พี่เนตรประกายเพชรค่ะก็เป็นลิเกนางงามนะคะมิสแกรนด์น่านปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
โอ้โ
มิสแก
ค่ะ
หเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมจ๊
รนด์น่าน
ขอบคุณค่ะ
ะ ถึงว่าแล้วนะคะ พี่จ๋า
เป็นมิสแกรนด์น่าน
จ๋า
หนูอยาก
โห ตื่นเต้นมากเลยแม่
ขา
นี่อยู่ใกล้น้องต้นข้าวนะ
โอ้
แม่หนูน้องต้นยางนะคะ
<laughs> หนูอยากร้อง
หยอกเล่นนะคะ
อยากร้องลิเกค่ะ
อ๋อ น้องต้นข้าวอยากอยากร้องลิเก
สอนใช่ สอนเอากลอนแบบว่าง่ายๆพอค่ะความสามารถไม่ถึง
ได้ได้ ได้ได้ได้อยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้ว
ให้หนูสักนิดหนึ่งโอ้โหขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นะคะ
แฟนเพลงอยากฟังไหมจ๊ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า แต่หนูจะร้องได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ขอฟังก่อน
เดี๋ยวลองตามตามพี่เนทกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่เนทขึ้นมา
อ่าได้ค่ะ ได้
อ่ะ
สิทีละนิดพอนะคะ สักสองคำพอ
ทีละ ได้ได้ได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตายแล้ว
ได้ไหม
สวัสดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาแล้วเนทเล่นแล้วเนี่ย
พี่เสียงสูงมาก
มันก็จะมี
เสียงสูงมาก ลดคีย์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ลดคีย์ให้หน่อย
อ่ะเอาเอาที่แบบหนูร้องแล้วไม่เหนื่อยเอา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 คีย์ของหนูเลยก็จะร้องโทนโทนประมาณนี้
อ่า เขินเหมือนกันนะคะเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้อ
น้องโอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะโอ้เก่งมาก
ง งูงูปลาปลามาก
มาฟังต้นข้าวร้องกันสักหน่อย
เสียงสูงมาก หนูไปไม่ถึงจริงๆนะคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ลิเกนี่เขาเขาจะใช้เสียงโทนสูงกันนะคะแล้วแต่
คุณนิวขาช่วยด้วยค่ะ อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูชอบดูมาก แต่หนูไม่เคยร้องได้ค่ะ
นะคะแต่พอได้ไหมคะ
ก็ก็เลยเชิญพี่มากะว่า
ค่ะ
จะร้องให้เป็นตัวอย่าง พี่ร้อง พี่ร้องให้หนูฟังสักหนึ่งประโยคแล้วเดี๋ยวหนูจำแล้วหนูไปฝึกที่บ้าน เอางี้แล้วหนูกลับมาสระบุรีวันไหนหนูมาร้องให้ฟัง
เอาเลยนะ เดี๋ยวเอาไปร้องเลยนะ เวลาหนูไปร้องเพลงที่ไหนแล้ว
ค่ะ
ใช้กรพี่เนทไปร้องเลย
ใช่
รับรองว่าหนูได้รางวัลเลยเนี่ยแม่แม่ทุกคนเนี่ยทีละร้อยทีละร้อยได้หมดเลยเนี่ย
อ่า แสดงว่ากลอนนี่อ้อนมาก
เดี๋ยวพี่เนทร้องให้ฟังแล้วกันเนาะ
สักก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ง อ่ะมีดนตรีก็ได้ค่ะ มาฟังน้องเนทร้องกันสักหน่อย ถึงเสียงมันจะไม่อร่อย มาฟังหนูหน่อยได้ไหม
จำแล้ว แล้วนะคะ จำแล้ว
ถ้าได้รางวัลสักร้อยบาท จะร้องให้ขาดใจตา
ได้รางวัล
โอ้โห
ย
แล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้โหแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่คะเฮงเฮงเฮงนี่คืนนี้
สุดยอดมาก
แม่อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ เป็นกำลังใจให้กับ
น่ารักจังเลยค่ะ
พี่เจนน้องงานเคียงฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เสียงปรบมือให้คุณพี่นางเอกลิเกคนสวยด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะก็
หนูจะไปฝึกนะคะ เดี๋ยวขอยืมก่อน
ค่ะก็ <laughs> ได้เลยได้เลยค่ะพี่เนทยินดีที่จะแบบสอนถ้าเกิดว่าหนูอยากมี
ค่ะ
feel อยากเล่นลิเกบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแบบมีความฝันชอบดูค่ะ ชอบดู
อ๋อชอบดู
ใช่ แต่ว่าก็ไม่เคยร้องได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆนางเอกลิเกก็คือสวยกันทุกคน แล้วก็ร้องดีมาก
<laughs>
เสียงสูงมากๆนะคะ
ขอบ ขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากติดตามน้องต้นข้าวไปเยอะๆนะคะสนับสนุนนะคะก็พี่แนทเองก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวด้วยพี่แนทเองก็ติดตามเหมือนกันเพราะน้องร้องดีเสียงเพราะมากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ โอ้ ขอบพระคุณค่ะ งั้นก็ ค่ะ
นะคะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะ
สาธุค่ะ
รวยๆนะคะน้อง
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้พี่เนทหน่อยจ้า
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ เพราะมากเป็นไงล่ะคะ
ไปแล้วไปแล้วน้องเนทน้องเนทไปแล้ว
เสียงดีกว่าหนูอีกนะคะเนี่ย
พี่เนทพี่เนท
สงสัยหนูไม่กล้าร้องเพลงต่อแล้วล่ะค่ะ ได้พี่เนทมาร้องเลย รับฟังบทเพลงเพราะๆต่อไหมจ้า